All that's left is a window to my soul. Come and get it.
สวัสดีด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับ Robo Casting Game วันนี้เราจะมาเล่นเกม Critical Ops นะฮะ หรือเรียกง่ายๆคือ ซี เอช แอล ในโทรศัพท์นะฮะ เราจะมาโชว์กากกันนะฮะ อัดไปเล่นไปก็กระตุกนะฮะ ดูปิงด้วยฮะ ปิงเยอะขนาดไหน Intellisync นะฮะ เอาตัวเอ็มไป เราอยู่ทีมอะไร เราอยู่ทีม Terrorist นะฮะ เราอยู่ทีมเรา ดูมองเราดูปิงมัน ปิงอยู่ที่หนึ่งร้อยกว่า โอเคกำลังดีอ่ะ อ่าครับตอนนี้เราอยู่ทีมนี้นะ โอเค ทีมระวังระเบิดแล้วนะครับท่านผู้ชม ทีมมันเหลือสองสองสองนะฮะ เอาไว้โกงกันนะฮะ ก็ดีก็ work ก็ work เยอะยิงไปฮะ ยิงไปฮะ อันนี้เก็บ kill ไปแล้วหนึ่งฮะ ไม่ไม่อย่ากู้ระเบิดเนอะ เดี๋ยวต้องพิมพ์ไปฮะ โอ L O เอ้ย L L จี จี ฮะ จี จี เป็นผู้แพ้ที่ดีนะเป็นผู้ชนะที่เร็วมากอะ จะใช้ เอ็ม ไฟ นะเกมนี้เหมือนไอ้นี่เลยนะ เหมือน Murder ทุย เหมือน ซี เอส จี โอ นะฮะ ซื้อปืนได้เหมือนกันนะ โอเค เอฟ พี เอส ยังอยู่ที่ เออเออ เอฟ พี เอส ตก เอฟ พี เอส ตก เออน้ำปลาดักไปก่อนนะฮะ แฟลชแบงค์ เกมนี้ผมก็เล่นมานานพอสมควรนะ แต่ไม่ได้แข่ง ก็หลายเกมอยู่ โอ้ โชคดีเพื่อน เราไม่รู้เรื่องนะ เราไม่ได้ทำ นี่เรามาเก็บปืนมันดีกว่า นี่อักครับ แรงแรงผมชอบใช้ อักกับ เอ เค นะ ปืนโปรดปืนโปรด ตอนนี้ก็กระตุกมากแล้ว โอ้เดี๋ยวจะกระตุกไปไหน อยู่แล้วนะ เอ เอฟ เค ครับ ยิงทางไกลอ่ะ พวก เอ เอฟ เค ยังโดนอย่างงี้อ่ะ เมื่อกี้เราหัวแตกไปฮะ เอาแฟลชแบงค์มาฮะ แฟรงค์ด้วยฮะ ทุกคน ใครว่าคนไทย คนไทย เราจะไม่ทักทายกันนะฮะ เรายิง เรายิง ผมต้องเล่นให้ดู โชว์รู้ไป โอ้โหพอเล่นแล้วกระตุกนี้นะฮะ ใช้ที่แฟรงแบนโอ้ยบิงเลยครับบิง แล้วเขาอวสานแล้วอวสานแล้วกลับเข้ามาอย่างสวยๆอ่ะ หลังเข้าครับหลบครับหลบอย่างเร็วครับ อ้าวเก็บคิวไว้แล้วครับหนึ่งนะ โอ้โหคีสองตายศูนย์นะฮะสวยสวยเป็นสกอร์ที่ดี เล่นกระตุกกระตุกนี้นะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ โอ้ยไอชิบหายไอชิบหายเล็งอะไรของมันวะโอ้ กาก กากโคตรกาก อ๋อหนึ่งหนึ่งเท่าฮะหนึ่งหนึ่งไม่โกงไม่โกง ยิงมายิงกลับได้ ใช้อะไร ใช้ดาสะนะฮะ ไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ อันนี้อ่ะ อ้าวใช้ฮักแล้วครับโอ้ขโมยผมมาชั่ว ได้ยินเสียงฝ่าเท้าครับเต็มเต็มครับโอ้ โคตรโนบแบบโนบโนบมากแอบหลังเนี่ยโนบสุดๆครับ เพราะมันจะได้เปรียบนะครับเพราะมันเป็นฝั่งไอ้นั่น ได้แค่เฟดแบงก์กันเฟดแบงก์ก็ดีนะฮะผมคิดว่างั้นนะ อะไรที่ช่วยได้เยอะครับ ใครก็ได้นำกูไปที เอฟ เอส ตกหน่วงครับหน่วงมากโอเค thank you จะฟ้อนอย่างนี้ไหมนะปืนจะนิ่งไงเวลานั่งอะเหมือนเลยอะ โอ้โหไม่ไม่เห็น <laughs> ตกใจเลยครับโอ้โห อะไรวะโอ้เอาโอเอาเอา เลย คนไทยนะคนไทยยกมือ เจอกันได้เจอกันได้จะเจอผมได้นะนี่ชื่อ Robo Games นะ โอ้โหฝั่งระดับ การออกเสียงเขาดีมากครับคนนี้สุดยอด มาเราจะไม่ยอมกันนะฮะตอนนี้เราใช้ เอส เอฟ จี ก่อนนะ เอฟ จี ก็เอาใส่หมวกใส่ชุดไม่ได้เอาชุดเสร็จหายแล้วครับ โอ้คนถือบอมนะอันตรายคนถือบอมจะอันตรายสุดนะ เขาจะเล็งมาที่ผม อันหนึ่ง โปรเซสติ้งได้หน่อยเออ โอเค โอเคโอเคโอเคนะ Return the game โอเคโอ้ค่อยดีขึ้นหน่อยนะ โอ้ยขอโทษนะมีคนส่งข้อความมาต้องขออภัย เดี๋ยว ตุกนะฮะโอ้โหอัดไปเล่นไปกระตุกนะฮะ เราก็จะเราเป็นสายเกย์นะเราต้องมาวางก่อนเลยฮะ อุ้ยโอ้โห จี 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 เลยฮะโอ้โหวางเสร็จมันเล่นเลย กูดเกมครับ กระตุกครับ ต้องบอกเขาครับเราแหลกเราไม่ผิดคนแหลกไม่ผิดนะฮะ ทำไม คนแหลกไม่เคยผิด <coughs> คนถือบอมไปแล้วฮะอ๋อกูแหลกนั่นแหละไม่ใช่คนถือบอมอะปิงเหลือที่เท่าไหร่เนี่ย ปิงปิงก็ดีนะฮะแต่ทำไมมันแหลกเงี้ย เอฟ เอส ตกครับ เพื่อนนำไปก่อนซักคอมแมนไปแล้วนะฮะการระเบิด เฮ้ยกันหลังหน่อยกันหลัง เฮ้ยกระสุนหมดโอ้โหจีจี น้อยเกมนักตุ๋ยนะโอ้โหโคตรโคตรตุ๋ย ส่วนตัวผมชอบเล่นตำรวจนะตำรวจง่ายกว่านะฮะแค่คิวให้หมดแล้วก็กู้ระเบิด คนนี้นี่ไม่ธรรมดานะผมบอกเลย ดูดูไว้ดูไว้ดอยเกมเมอร์นะ โอ้ยเล่นเร็วเล่นเร็วเก่งเก่ง ช่างเร็วเหลือเกิน เร็วเร็วไม่รู้ยิงผมตายโอ้โห โอ้โหเจเจฮะบอกเขาเลยเจเจ จีเล็กจีใหญ่ก็จีเล็ก ใช่ไหมเขาเขาเลย มาเราใช้ เอ เค สี่เจ็ด ดีกว่าใส่หมวกไปหน่อยกันแตก เฮ้ยโอ้โห ขวางทางเสียเวลาเนี่ย มันต้องมาบุก ให้เพื่อนไปก่อนนะ เพื่อนตายแล้วอยู่รอดนะ คติคติ หลังเขา คิวอีกหนึ่งฮะ บายโลโบฮะ หมดแล้วนะตรงนี้แล้วก็เอ้ย ไม่โดนนะไม่โดนไม่แต่นัดเดียวเลยอุ้ยเหลือคนเดียวแล้วเหรอ โอ้ my god holy shit cap crap crap อ่าได้เป็นทีมโปรดนะใช้เพื่อนในเงี้ยพกสุดยอด ลิซ่าแฮดดับเบิลนะ ถามไปทางไหนนะ นี้ แน่นอนนะทางนี้แน่นอนนะทางหลักครับ ทางการจะอันตรายที่สุดนะแต่ปลอดภัยที่สุดนะ อุ้ยหลบครับ ฟังเสียง โอ้คอยฟังเสียงพอ ไหนอ่ะ เกิดอุ้ยโอ้ไหนวะ ไหนไอ้ดอยเกมเนี้ย เก่งนะคนนี้ไม่ธรรมดา เอ้ยเลือดเดือดร้อยเฮ้ยทำไม what the เฮ้ยเฮ้ย what the เลือดร้อยไม่ไม่ลดด้วยแฮกเหรอ แฮกเกอร์แน่เลย ไม่ธรรมดา แฮกแฮกสุดยอด แฮกมันก็แฮกเก่งนะ ได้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  ตรงนี้ ต้องเฉียงไปทางนู้น ไม่มีนะ เสียงดับเสียงครับ การนั่งการรับเสียงที่ดีที่สุด อุ้ยหลังครับหลัง ข้างบน อุ้ยหรือเปล่าโอ้ย กระโชงโง่ครับโอ้โหข้างบนนะข้างบน โฟครับโอ้ แต่โฟไปที่นิ่งนะผมแนะนำนะคนที่มีปืนไม่นิ่งก็นี่อ๋อไอ้ดอยเกมโอ้โห ชนะไหมเนี่ยไอ้นั่นยิ่งเก่งอยู่ ผมไม่ได้แฮกนะฮะผมอาจจะแหลกไปก็ได้ ใครจะไปรู้ ของมาซุ่มอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ไหน มันโชว์นูจริงๆ งั้นเจอได้นะฮะตอนไม่ได้อ่านเจอได้หมดเลยนะฮะตอนไม่อ่านผมเก่งจริงๆนะผมบอกก่อนเลย ไอ้ดอยเกมอะโอ้ เอาไปร้อยเลยฮะเก่งมากๆดูดิเจ็ดร้อย การแฮกว่ะ แป๊บแป๊บ เฮ้ย โอ้ย เอ็ม จี ถ้ามันแฮกคือมันแฮกเนียนมากผมบอกเลย วิธีการซุ่มฮะซุ่มตรงนี้ฮะ แล้วคอยฟังเสียง เป็นที่สุดยอดมาก ทำอย่างนี้ประจำเวลาเล่น ส่วนน้อยนะฮะ ไม่เป็นเทคนะฮะ ไม่เนี่ย แล้วแต่คนถนัดเลยผมก็ไม่แนะนำนะฮะ อย่างนี้ทำให้เพื่อนคุณตายเร็วขึ้นนะฮะ หลังเข้าครับ หลังไม่เข้าเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ หนึ่งเราต้องหามันอะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอุ้ยชิดอยู่ไหนวะ หายตกใจเพื่อนเบเพื่อนเลวเพื่อนเวร อุ้ยอะไรวะ คุณผู้ชมเห็นไหม อะไรวะไอ้ดอยเกมเงี้ย ไอ้นี่มันเล่นเก่งวะ ไม่ใช่คนแล้วคนนี้ไม่ใช่คนผมแนะนำเลยฮะเล่นเก่งเกินนะเล่นเสพติดทั้งวันแน่เลยผมว่า วันนี้อัดมาสิบสามนาทีแล้วรู้ได้ไงอ่ะ มันมีนี่บอกอ่ะอ่าเดี๋ยวตรงนี้ สวย หกสิบเอ็ดนะ มอบครับ โอ้ย ไม่ได้โอ้โหนูบมากครับคิวสี่ตายเก้าโอ้โหไม่เคยอะไรอย่างนี้มาก่อน รอก่อนรอ เราผมไม่ได้อัดก่อนผมจะเทพกว่านี้ให้ดู สองต่อหนึ่งและโอ้โหไม่ได้เลยฮะ อิโซนุครับ ชนะเอาชนะนะฮะโอเค โอเคชนะ จี จี สาวเฟนจะไม่ได้เอา บีไฟก่อนนะ คู่ใจเรานะ วิ่งครับวิ่งครับขึ้นไปให้ถึงก่อน ดักครับ ที่ตอนกูมาดักไม่มาเว้ย นี่ตรงนี้เป็น ที่แบบอันดับโคตรเนียนนะฮะ ใครวางนี่โจ๊ะเลยครับแตกครับ พกเลยอ่ะให้พกเลย อืมจะมีคนมาไหม หรือว่าจะมีคนมาไหม สองสอง แล้วคนไปช่วยเพื่อนนะ ชิบหายจะไปวางตรงนู้นสิ เพื่อนไปทางนั้นนะดักสองทางอ่ะได้แฟร์ อะไรวะยิงไม่โดนเลย กลับว่าไม่ทัน ถ้าสู้ด้วยคงไม่ทัน ยอม ไม่ได้ไม่ได้เอาตัวรอดยอดดีนะไม่ทันแล้วครับ เราต้องไปฆ่าพวกนั้นอีกคงไม่ทัน ต้องบอกไอ้ sorry เลยอันนี้ คงไม่ทันไม่ทันจริงๆ โอ้ยอันนี้ อาจารย์ทักมาหาขออภัยตอนนี้หาเกมอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทักกลับไป คนนี้นะใจดีครับบอกเลยเขาใจดีมาก ฮึบ สวย อืม อีกอันหนึ่ง สวย แตกหนึ่งแตกสองอ่ะเอ้ยไม่แตก อุ้ยเดี๋ยวรอเหลือสองอ่ะโอ้โหเกือบตาย ชิบหาย อุ้ยโอ้โหแม่งบัง อืมได้ยังนะแม่งโคตรถึกอ่ะดูดีเลือดเหลือเท่าไหร่วะสายตาละ โอ้โหแล้วอะไรวะเล่นโคตรกาก โอ้โหแล้วใช้สไนด์มายิงอ่ะนี่บ้าเปล่าไม่ใช่ แค่แล้วชนะยังชนะได้อะ กูต้องเสียขึ้นมา มาแล้วได้เวลา โอเค อ่ามาตอนนี้มาจะเต็มมาจะเต็มอุ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหดาสะทิ้งได้เหรอเปลืองตังค์ ดูไหมฮะเล็งดีๆฮะ ชื่อสูงหน่อยปุ๊บสวยอุ้ยไอชิบหาย ไอชิบหาย ไอชิบหาย ไปครับบุกครับ อ๋ออันนี้มีแต่ข้าวกับข้าวครับ ตรงหลังเลยครับ เขาเรียกว่าโฉบเขาเรียกว่าโฉบ นายหนึ่งครับโฉบครับนี่เป็นกระสุนไหนก็มั่นคงครับ หัวแตกครับโอ้โหผมเก็บคิวสุดท้ายครับแรดคิวฮะ สวยฮะ ถือว่าใช้ได้อุ้ยโอ้โหซื้อผิดโทษโทษ มา flashbang ไปนะพร้อมปุ๊บโดดขึ้นบันไดอ่ะโอ้โหคำหวังครับ เฮ้ยโอ้โหหมุนสปินอีกอ่ะ เข้าไป อึ๊บสวย ตูม อุ้ยอุ้ยอุ้ยพลาดอะพลาด เข้าไปตะลุยอย่างนึงก็ตายสิชิบหาย อุ้ยโอ้โหเริ่มลูกกระสุนเริ่มดูหมึกครับเริ่มดูหมึก นี่นะเขาเรียกทีมที่ดีนะเออบอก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  เมื่อกี้บอกหลุดอ่ะอ่านี่ซื้อแค่นี้อ่ะ วิ่งครับ ขึ้นโดนครับตรงนี้ต้องโดนนะเพื่อความไวขึ้นไปประมาณ ศูนย์จุดแปด วินะฮะ จากที่คำนวณมา อืม สวย ฉบได้สวยฉบได้สวย assist อันนี้ได้ assist เอ้ย flashbang ไอ้ชิบหาย สวยครับ เออวางแฟลชเข้าไป อุ้ยตายคู่บ๊อบโอ้โหจบนี่ ตอนนี้คิวได้เท่าไหร่แล้ว โอ้คิวไปแล้วเอ็ดแฟตอ๋อตกใจนึกจะได้ใช้ระเบิดโอ้โหคิดระเบิดนี่โจ๊กแตกเลยนะ อุ้ยเท่าไหร่วะเหลือเหลือเท่าไหร่ อุ้ยเหลือยี่สิบอ่ะคุณจะชอบกันไปหนึ่งนัด เต็มเต็มอ่ะ อักครับ แฮมเมดแฟรงค์ flashbang แล้วก็แฟงนะฮะหรือระเบิดนั่นเองกับ ระเบิดแฟต ไอชิบหายหมุนอย่างเงี้ย ง้างมาก่อนนะ แล้วก็ปาก็ปาอุ้ยโทษ หันหลังครับ ยังไม่โดน flashbang พุ่ง โดนไปฮะหน่อยหนึ่งฮะดังปรึก ถึงกับตัวสะบัดได้ฮะ เข้าไปเข้ามา แต่ครับ อะไรวะ โดนยิงโอ้แล้วเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสี่เจ็ดสี่ บอกเพื่อนนะบอกเพื่อนเจ็ดสี่แล้วเจ็ดสี่ ใจใจครับจีจี ส่งความยินดีนะทุกคนนะจีจีกู๊ดเกม เอาอะไรดีเอาเรื่องอีหน่อยเอา S S G ไป สกานะ เฮ้ยไอชิบหายหลังเข้า อุ้ยสวยสวย ไม่มีไม่มี มันโฉบมาแล้วน่ะ มันเปลี่ยนทิศมันเปลี่ยนทิศระวังระวัง โอเคโอเคไปไปไปหน้ามันวางระเบิดแล้ว เขาวางเขาวางแล้วเขาวางแล้วเขาวางแล้ว สวย เหลือเจ็ดโอ้โห จีจี ตอนนี้ไปยี่สิบสองนาทีนะครับ ประมาณสามสิบหกก็จะเลิกนะฮะ ใช้สิ่งเดิมไม่ได้นะปืน <laughs> หมด ก็หมดแล้วทีนี้เข้าไปบุกเลยฮะบูบูล้างผลาญ ก็เก็บ damage ไปได้หน่อยนึงนะ อุ้ยอะไรอ่ะโอ้มันยิงกันเลยวะ มันเอาข้างหลังโดนตุ๋ยนะ เดดดิ้งเกมมิ่งฮะเราจะเกมมิ่งเหมือนกัน ให้ แคสเตอร์ ให้แคสเตอร์นะฮะเราต้องทักครับ ทักเพื่อนนะเพื่อน เพื่อนเกมมิ่งเหมือนกัน ชื่ออะไรเลนดิ้งเลนดี้เลนดี้ เลนดี้ให้ ต้องให้เลนดี้ตามจริง อยู่ไหนอยู่ไหน เอ บอกคุณไหมเอ เอ ไอ ไอ สักครู่
Over.